สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะ
จะมี บางครั้งที่เราห่างไกล
น้องมานะคะ จะมาสอนภาษาเกาหลีนะคะ ที่เขียนตามเข้าไปเซฟได้นะคะเข้าไปค้นหาได้ที่
แต่เรามี และ ดาวผูกพัน
YouTube น้องไมฟุ้งฟิง
เป็นพลัง ให้
ภาค
เราแข็งแกร่ง
ตอนสอนภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะ
อยากคว้าดาวมาไกล
วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 28 มีนาคม
อยากคว้าดาวมาอยู่ใกล้
พศ 2558 นั่นเองนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวปากกาด้วยล่ะค่ะ
อยากเก็บเป็นพลังให้เราใจสู้
นะคะ ก็ ปากกาที่เราใช้
คว้าดาว
อันนี้เราใช้มือเดียวถือกล้องนะ
ให้
เพราะไม่มีตัวกล้อง
เก็บดาวบนท้องฟ้า
ก็เป็นแบบนี้
แล้วแทนและเธอให้ใจ
หาซื้อตามได้ที่เซเว่นนั่นเองนะคะ
ให้เธอเป็นของขวั
ถ้าเกิดไม่ถนัดเอาที่รองออก
ญ
โอเค
ว่าแทนด้วย
เอาที่รองออก
สายใจ
โอเค
ให้เธอเรารักมัน
ก็จะเป็นปากกาแบบนี้นั่นเองนะคะ
ไปด้วยดาวสดใส จับมือฉันไว้เรา ล่องลอยไป
เดี๋ยวกล้องมันจะโฟกัสเองอะ
ไปตามแสงดาว
ประมาณนี้
ที่ส่งเราก้าวเดินด้วยรักและพลังที่
แบบนี้
และรักกันช่วย
เริ่มเห็นยัง
สร้าง เก็บดาวบนท้องฟ้า
โอเค ข้างล่างก็จะเหมือนอันนี้แหละค่ะ
เก็บ ดาวมาทั้งฟ้า
แต่เขาก็จะปรับปรุงนิดหน่อย
แล้วแทนและเธอให้ใจ
นะคะ เราก็จะมาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ดูปากกาแดงก่อน ก็จะเป็นปากกาแดง
ให้เธอเป็นของขวัญ
อ่อนๆแบบนี้นะคะ
แล้วแทนด้วยสิ่งสายใจ
ค่ะวันนี้น้องมายก็จะมา สอนภาษา เกาหลีกันเองนะคะ
อยากให้เรารักอยากให้รักเรา
ค่ะเริ่มเขียนกันเลยค่ะ เขียนตามอันนี้แล้วค่ะ
ทั้งฟ้า
เดี๋ยวเราต้องทดลองก่อนว่ามันเข้มหรือเปล่า
เต็มไปด้วยดาวสดใส
บางทีมันก็เข้มบางทีมันก็อ่อนนะคะ
ให้รักของเราเต็มไปด้วยความเข้าใจ จะรัก
แบบนี้นะคะ
เธอ ตลอด
ต้องค่อยๆเขียน
ไป
ไม่ต้องติดกัน มันเป็นเลข4แล้วอะ ถ้าเขียนแบบกล้องๆแบบนี้มันคงจะไม่เห็นหรอก มันเป็นแบบนี้เขียนแบบเหมือนเขียนในกล้องอะ มันยากอะ อันนี้ถ้าเป็นภาษาเกาหลี เขาจะเรียกว่าเขียนติดกันนั่นเอง
Love อะไรอะ
เป็นวงกลม
รัก L N
เราขอเอ็นกล้องมาข้างนี้ตรงนี้นิดนึงนะ
A
มันเริ่มจะเบี้ยวแล้วล่ะ
เมื่อวันที่ เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนจนบางครั้งคนเราไม่ใจก็อาจเปลี่ยนหัวใจ
มันต้องมีออกนอกเส้นบ้างแหละ
ความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าวันมาเมื่อไร
แบบนี้ อันนี้คืออันแรก
จะยอมรับความจริงไม่ต้อง
อันที่สอง
จะยอมรับความจริงที่เจอ
อันที่สองมันต้องติดกันแล้วนะ เอาแยกออกกันเลย ก็จะมี กลมที่ขึ้น
เพราะชีวิตคือชีวิต
ผมบังอ่ะขอโทษทีค่ะ
เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป
ขอโทษทีนะคะที่ผมมันบังอ่ะ
มีสุขสม
ขอโทษด้วยนะคะ
มีผิดหวัง
ไม่ได้เจตนาจริงๆนะคะ
หัวเราะจนหวั่นไหว
เพราะว่าพัดลมมันแรงมันแรงมันแรง
เกิดขึ้นได้ทุกวัน
พัดลมแรงมาก
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ความคิดสติเราทัน
จริงๆมันจะต้องไปตัวเล็กแล้วเนี่ย
อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ และทำสิ่งนั้น
เดี๋ยวเราจะต่อไปแล้วก็จะเขียนตัวเล็กให้ดู
ดี ที่สุด
นะคะ
สิบปีเมื่อ
มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ว่าความคิดเราคงตามมาอีก ไม่ไกล จะอยู่
ขอโทษด้วยนะคะที่ได้ยินเสียง
จะไป ความจริง ไม่ต้อง
ต่อไปตัวเล็กกันบ้างค่ะ
บทเรียน
ดูใกล้ๆเลย
เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีโลกไป มีสุขสมมีผิดหวัง ความคิดเราปล่อยเราไว้ จะยอมรับความจริงใจกับความ อยู่กับสิ่งที่ดี
อย่างนี้ เริ่มเป็นกันแล้วใช่ไหมคะอันนี้เราเขียนเป็น3แบบค่ะ เขียนเป็น3แบบแบบนี้ แล้วก็ แบบ อุ้ยขอโทษด้วยนะคะเราลืมอ่ะ ขอโทษจริงๆค่ะมันจะต้องเป็นตรงนี้ใช่ไหม อาจจะมองไม่เห็นเลยนะ ก็จะเขียนแบบนี้ มีหัวใจตรงนี้ มีบางคนมาทำให้กล้องมันแบบ ให้ชัดเจนขึ้นนะคะเป็นน้องเรานั่นเองค่ะ โอเคก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เข้าไปชมกันได้นะคะ ก็เป็นภาษาเกาหลีนั่นเอง ก็ ถ้าใครแปลได้ก็แปลเลยค่ะ ก็จะมีลายเซ็นของเราด้านล่าง แบบนี้ อันนี้อ่านว่าไม้นะ ค่ะ เป็นเพียงเท่านี้ก็จบหมดสิ้นแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูก็เข้าไปที่ YouTube น้องไมค์ฟุ้งฟิ้งสอนภาษาเกาหลีกันได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>